ไม่รู้มีใครได้ตามข่าวพระธุดงค์ Walk for Peace ในอเมริกาไหม เราเองเพิ่งจะตามข่าว สองสาม วันมานี้ นั่งดูคลิปอัปเดตทุกวันเลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีองค์ประกอบที่ชวนให้ปลื้มปริ่มมาก จริงๆ คณะสงฆ์เถรวาทที่ประกอบด้วยพระสงฆ์เอเชียรวมทั้งไทยนี้ เริ่มออกเดินเท้าตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้ว จากเท็กซัสมุ่งหน้าไปดีซี แต่เพิ่งจะมาเป็นไวรัลไม่นาน เริ่มตั้งแต่การเดินผ่านรัฐทางใต้ที่ถือว่าเป็นเมืองคนดุและเคร่งมาก ทางคณะต้องพบกับการต่อต้านจากชาวคริสต์บางกลุ่ม ก่อกวนไปจนถึงแจ้งตำรวจจับ หนักสุดคือเมื่อเดือนพฤศจิกายน โดนรถพุ่งชนขบวนกลางดึก คนขับแจ้งว่าเป็นอุบัติเหตุ มีพระสองรูปได้รับบาดเจ็บ รูปหนึ่งซึ่งเป็นพระสงฆ์ชาวลาว อาพาธถึงขั้นต้องตัดขาข้างหนึ่ง แต่ท่านก็ยังคงยิ้มพร้อมกับให้อภัยทาน และกล่าวว่า หากขาของท่านจะมีส่วนช่วยให้โลกนี้พบกับสันติสุข ท่านก็ยินดี หรือแม้แต่ชีวิตท่านก็สละได้ ทีนี้ชาวใต้จึงเกิดความซาบซึ้งใจ และหันมาสนใจให้การต้อนรับ เกิดเป็นปรากฏการณ์และไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ต ชาวอเมริกันมารอชม ต้อนรับ มอบดอกไม้ ถวายปัจจัยตามรายทาง พร้อมเดินตามเป็นขบวน จากที่เคยมาตรวจจับ กลายเป็นมีรถตำรวจคอยนำขบวนดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง นอกจากพระอาจารย์ทั้ง สิบเก้า รูป สิ่งที่คนให้ความสนใจมากเป็นพิเศษคือเจ้าอโลกา หมาจรจากอินเดียที่เดินตามขบวนธุดงค์นี้ ความน่ารักแสนรู้และลายคล้ายรูปหัวใจสีขาวกลางหน้าผากของมันทำให้กลายเป็นขวัญใจของมหาชน จนได้ฉายาว่า The Peace Dog มีแฟนเพจ มีคนแต่งเพลงให้มากมาย แต่ล่าสุดเจ้าอโลกาป่วยต้องหยุดเดิน เพื่อทำการรักษาด้วยการผ่าตัดเมื่อวานนี้ แฟนๆ ก็ได้แต่หวังว่าจะเห็นมันกลับมาเดินได้อีกครั้ง ทุกอย่างในปรากฏการณ์นี้ ทั้งเจตนารมณ์ในการเดินธุดงค์จริยวัตรที่สำรวมของพระแต่ละรูป การเดินอย่างมุ่งมั่น โดยเฉพาะพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่อายุเกือบจะ แปดสิบ แล้ว แต่เดินอย่างว่องไวและไม่ย่อท้อด้วยไม้เท้าสองข้าง รวมไปถึงเจ้าอโลกาหมาจร เหมือนมาช่วยชุบชูใจอเมริกันชนที่กำลังปวดประสาทกับประธานาธิบดีผีบ้า และความวุ่นวายยุ่งเหยิงในโลกทุกวันนี้ เหมือนเป็นสิ่งที่ชาวอเมริกันต่างกำลังโหยหา การได้เฝ้าติดตาม Walk for Peace จึงเป็นเหมือนการเยียวยาจิตใจ ทั้งที่บางคนอาจจะไม่เข้าใจในพุทธศาสนาเสียด้วยซ้ำ หลายคนขอให้พระคริสตเจ้าอวยพรและคุ้มครองพระพุทธให้เดินทางอย่างปลอดภัย บางคนพาลูกพาหลานมารอชม บางคนก้มกราบแล้วร้องห่มร้องไห้ด้วยความปิติ หรือบางคนอาจจะแค่ตามกระแสโซเชียล มาเพราะรู้สึกว่าเท่เหมือนในหนังเรื่อง Forrest Gump ที่คนแห่วิ่งตาม Forrest Gump แบบไม่รู้อิโหนอิเหน่ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการจุดประกายความหวังอะไรสักอย่างในใจ เป็นเรื่องดีๆของปีใหม่นี้